นาง มึงว่าอันนี้กับอันนี้เนี่ยมันมากันได้ไหม เนาะ อันนี้สูตร อันนี้ชน อันนี้ชน หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก โอ้แล้วเลขมันมีหกตัวนี่ปวดหัวเลยนี่ วันนี้เลขไม่ลงล็อกนะ ทำยังไงก็ไม่ลงล็อกอ่ะมัน เลขจะหลุดหรือเปล่าวันนี้ อืม เอถ้าถ้าเราเอาตรงนี้ ใช่ไหม คือมันก็ต้องขึ้นไปนู่นนอยกิจ อืม ถ้าตัวนี้นะ ตรงนี้โอเคมันมันชนตรงนี้เห็นไหม ตัวนี้มันชนนี่ แต่อันนี้มันขึ้นมาชนนี่ เอออันนี้ก็โอเคมันขึ้นมาชนนี่แล้วชนนี่ มึงว่าระหว่างสองตัวเนี่ยจะเอาอันไหน ปวดหัวเลยให้กู โอ้เลขไม่ลงล็อกนะวันนี้ ไม่คืออยากจะบีบให้มันลงมาที่อ่านอยปกติกับนอยวีไงอยากจะบีบตัวเลขเนี่ยให้มันลงมา แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจเนี่ยคือมีอยู่สองชุดนี้ อืม คิดว่านะไม่พลาด ใช่ คิดว่าไม่พลาดเนี่ยสองชุดเนี่ย อืม แบบไหนก็ไม่พลาดนี่ ใช่ เออ นั่นไง ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ป้าวันก็จะมาสอนอ่าวิธีการจับตัวเลขในสูตรโปรนะคะฮานอยค่ะในสูตรฮานอยนะคะ อ่าน้องๆก็คงทำเสร็จกันแล้วเนาะอ่าก็อย่าลืม เอ สี่ นะคะ เอ สี่ นี่จะเป็นตัวอ่าเทียบที่ดีที่สุดอะนะคะ คือจะเป็นตัวเทียบที่ดีมากเลยชั้นยอดเลยค่ะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวป้าวันก็ขอเข้าไปดูก่อนว่าเขาอะไหลอะไรเมื่อวานนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ อืม ก็อย่างน้องๆที่ว่ายังไม่มีสูตรป้าวันก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ รออีกก็เมื่อวานนี้วันนี้รวมทั้งวันนี้ด้วยก็เหลืออีกห้าวัน เดี๋ยวขอเวลาให้ป้าวันเนี่ยได้สอนน้องๆเขาที่ว่าน้องๆเขาเนี่ยอยากจะเปิดช่อง อยากจะเปิดกลุ่ม อยากจะหารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะป้าวันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บเดียวค่ะ ก็อีกแค่ห้าวัน เดี๋ยวป้าวันก็จะมาวางหน้าช่องให้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ป้าวันก็ขออ่าชี้แนะแนวทางให้กับน้องๆที่ว่าน้องๆเขาสนใจที่ว่าจะไปสร้างอาชีพเนาะยังไงเราอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะน้องๆคะน้องๆทำแล้วเนาะ เอ สี่ ทำเทียบแล้ว ให้เอามาตั้ง ให้เอามาตั้งใต้ของสูตรโบราณสูตรที่หนึ่งนะคะ นะคะ เอามาตั้งที่ใต้สูตรโบราณสูตรที่หนึ่งค่ะ แล้วน้องๆดูนะคะว่าตัวชนของเขาเนี่ยมีตัวอะไรนะคะ น้องๆดูแล้วเนาะว่าเลขชนของเขาเนี่ยมีตัวอะไรมั่งนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยเข้ามาดูเลขสี่ตัว เอ เจ็ด ค่ะ ให้เข้ามาดูสี่ตัว เอ เจ็ด นะคะอืมให้เข้ามาดูสี่ตัว เอ เจ็ด ค่ะนะคะ น้องๆดูแล้วเนาะซึ่งสูตรเนี้ยทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสูตร เอ หนึ่ง ถึง เอ เจ็ด เนี่ย ตัวเลขเขาจะเหลืออยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะ เข้ามาดูที่ เอ เจ็ด ค่ะ เอ เจ็ด ตัวที่สองค่ะ ถ้าตัวที่สองถ้าพูดเป็นภาษาของอ่าคนคำนวณเลขก็คือหลักร้อยค่ะนะคะ ก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยค่ะ ตัวที่สองของ เอ เจ็ด ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาเลยค่ะดึงออกมาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ไปดูเลขตั้งหลักสูตรที่สองนะคะ เลขตั้งหลักสูตรที่สอง ซึ่งมันจะมีชนอยู่สองตัวใช่ไหม บี หนึ่ง และ บี หก น้องสังเกตดูนะคะ เลขตั้งหลักของเราสูตรที่สองค่ะ เลขตั้งหลักของเราสูตรที่สองค่ะ เขาก็จะมีชน บี หนึ่ง และ A R บี หก นะคะ บี หนึ่ง และ เอ หก ค่ะ ให้น้องอ่าจับขึ้นไปชนที่สูตรตั้งหลักนะคะจับขึ้นไปชนที่สูตรตั้งหลักที่สองนะคะ สูตรตั้งหลักที่สองเนาะน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าเลขเขาชนกันตัวอะไรซึ่งเขาก็ชนกันอยู่สองตัว บี หนึ่ง ก็ชนอยู่หนึ่งตัวใช่ไหม บี สอง นี่ก็ชนอยู่สองตัวใช่ไหมซึ่งป้าวันเนี่ยไม่เอาค่ะป้าวันจะเอาตัวหลังสุดค่ะตัวท้ายสุดเนี่ยเขาจะมีอยู่สามตัวใช่ไหม ก็ป้าวันจะเอาหลักหน่วยค่ะ ตัวท้ายสุดนะคะให้น้องๆดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะ อ่าทีนี้เราก็จะได้เลขเด่นสองตัวแล้วใช่ไหมคะ อืมเลขเด่นสองตัวแล้วเนาะ เลขเด่นสองตัวแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยตัวจับเนี่ย ให้น้องๆไป ทำสูตรที่มีสองแถวมีห้าแถวนะคะสูตรมีห้าแถวนะคะสูตรมีห้าแถว ที่ป้าวันได้เขียนไว้ที่หน้ากราฟว่าค้นหาเลขเด่นค่ะ แล้วน้องๆมาดูนะคะแถวที่สองเนี่ยเขาจะชนเลขอะไรคะ แถวที่สองเขาชนอยู่เลขอะไรคะ อืมเนาะทีนี้เนี่ยเราได้ตัวเลขแล้วใช่ไหม ชุดเทียบชุดเทียบของ ชุดเทียบของอสูตรตั้งหลักของโบราณเนี่ยน้องสามารถจับวินกันได้เลยค่ะ จับวินกันได้เลยค่ะซึ่งเขาจะมาทุกงวดหนึ่งชุด เขาจะมาหนึ่งชุดทุกงวดค่ะนะคะจับวินกันได้เลยค่ะ นะคะจับวินเลยค่ะ อืมจับวินเลยนะคะ ก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่สามชุดเนาะ อ่าทีนี้น้องลงมาที่สูตรตั้งหลักโบอ่าสูตรเทียบ เอ ห้า เอ้ย เอ สี่ ค่ะ เอ สี่ ชุดเทียบที่ป้าวันให้เอาลงมา ทำเสร็จแล้วให้เอามาตั้งที่อ่า ข้างล่างสูตรโบราณนะคะน้องเห็นไหมคะน้องเห็นตัวหน้าไหมตัวหน้าเนี่ย เขาจะชนกันอยู่ใช่ไหมคะเขาชนกันอยู่เนาะ อืม ชนกันอยู่เนาะ ตัวจับนี่ป้าวันไม่ต้องบอกก็ได้มั้งเนาะตอนนี้ป้าวันให้ให้น้องๆเนี่ยค่อยๆศึกษาหาตัวเด่นนะคะ ตอนนี้คือเลขเขาชนกันอยู่หลายหลักนะคะ ป้าวันเนี่ยซึ่งป้าวันจะเอาตัวท้ายสุดนะคะ เอาตัวท้ายสุดค่ะดึงลงมาค่ะ ตัวท้ายสุดตัวแรกคือสูตรโบราณนะคะตัวท้ายสุดคือสูตรโบราณค่ะดึงลงมาเป็นเลขตั้งหลักนะคะ เลขตั้งหลักสูตรที่สองป้าวันก็จะเอาตัวท้ายสุดเช่นกันเพราะว่าเขาชนอยู่ที่สูตรหนึ่งเนาะ เขาชนอยู่ที่อ่า บี หนึ่ง นะคะเขาชนอยู่ที่ บี หนึ่ง ค่ะ นะคะ เลขเขาชนอยู่ที่ บี หนึ่ง นะคะแล้วก็เขาชนอยู่ที่อ่าเลขตั้งหลักของเราทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะ เขาชนอยู่ทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะเขาชนกันอยู่ค่ะ นะคะ อ่าเดี๋ยวน้องๆเนี่ยก็ทักไลน์นะคะทักไลน์ไปหาแอดมินเดี๋ยวป้าวันเสร็จแล้วป้าวันก็จะเขียนอ่าตัวเลขทุกตัวว่าป้าวันเน้นตัวไหนมั่งให้นะคะ โอเคไหมคะ อืม เนาะเดี๋ยวป้าวันเน้นให้ว่าตัวไหนที่เขาจะมาหรือว่าเขาไม่มานะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาไหลอะไร เขาไหลตัวอะไรเมื่อวาน อืม เดี๋ยวป้าวันขอดูแป๊บนะคะวันนี้นะคะเขาอาจจะมาเลขพี่น้องก็ได้ค่ะวันนี้นะคะ เลขเนี่ยเขาอาจจะมาพี่น้องค่ะ นะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยป้าวันเน้นให้อยู่ที่อ่าหกเนาะซึ่งหกก็ไปออกนอยกิจแต่ว่านอยธรรมดานี่ไม่มา อืม โอเค เดี๋ยวป้าวันจัดชุดให้อ่าเดี๋ยวน้องๆก็ ลอง เข้าเข้าไปสอบถามที่แอดมินนะคะ ว่าป้าวันได้เน้นตัวอะไรให้ นะคะ อืม โอเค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  โอ้ โอเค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  โอเคนะคะน้องๆค่ะ อืม ตัวนางนะมึงมึงรู้ไหม กูคิดว่าชุดเนี้ยไม่พลาดแน่นี่ เนาะเพราะอันนี้มันมาตรงนี้อ่ะ เห็นไหม แล้วตรงนี้มันก็มาหยอดตรงนี้ใช่ไหม อืมคิดว่าไม่พลาดอ่ะเพราะอันนี้ก็หยอดตรงนี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง แต่ว่ามันจะมานอยกิจหรือนอยวีล่ะ แต่ทีนี้เนี่ย เราต้องการที่ว่าจะบีบให้เขาลงมาที่นอยธรรมดา และนอยวี อืม คือนอยพิเศษเนี่ยแบบไหนเขาขึ้นอยู่แล้วตรงเนี้ย นะ อืม ถ้า ถ้าตัวเลขเข้ามาในลักษณะนี้ ใช่ โอเคเนาะ อืม โอเค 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 โอเคนะคะ น้องๆค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยป้าวันมาสอนให้น้องๆจับตัวเด่นแล้วเนาะ แต่ถ้าน้องๆชอบตัวไหนก็ให้จับตัวนั้นนะคะ แล้วก็ให้เอามาจับกับตัวเด่นป้าวันค่ะ ถ้าน้องๆคิดว่าตัวไหนที่ว่าน้องๆมั่นใจว่าเขามาเนี่ย ก็ให้เอามาจับกับตัวเด่นป้าวันนะคะ ตัวเด่นป้าวันเนี่ย อ่า คือ เอ เจ็ด ตัวที่สองนะคะ ให้ดึงออกมาค่ะ ตัวเด่นตัวที่หนึ่งเนี่ยคือ เอ เจ็ด ค่ะ ตัวที่สองให้ดึงออกมาค่ะ อ่า ตัวเด่นตัวที่สอง อ่า ตัวที่สองคือ บี หนึ่ง ค่ะ บี หนึ่ง ตัวที่สองเช่นกันค่ะ หลักสิบค่ะ ตัวที่สองหลักสิบค่ะ ให้ดึงออกมาค่ะ ถ้าชนกับเลขตั้งหลักก็คือเลขตั้งหลักสูตรสองนะคะ ตัวสุดท้ายสุดค่ะ ป้าวันเอาตัวสุดท้ายสุดค่ะ นะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาคนทำเลขก็คือหลักหน่วยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขสองหลักแล้วใช่ไหม โอเค ถ้าน้องๆคิดว่าเลขตัวไหนน้องๆลองดู น้องๆก็เอามาจับกับตัวเด่นป้าวันได้นะคะ <coughs> ซึ่งในเนี้ย เขาจะมีเลขเด่นอยู่ หนึ่ง สอง สาม ที่เขาชนกันอยู่นะคะ อ่า สี่ สี่ชุดค่ะ <coughs> สี่ตัวค่ะ ซึ่งน้องๆชอบตัวไหนก็ลองเอามาจับ ลองดูนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวป้าวันจบคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวป้าวันก็จะเขียน อ่า เหมือนเมื่อวานน่ะ ก็ส่งให้แอดมิน แล้วเดี๋ยวแอดมินพอแอดมินเขารันรันลงในเครื่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาเขาก็จะทำการส่งไปให้น้องๆที่ว่า อ่า มี อ่า อะไรอะ รายชื่อที่อยู่ อ่า สูตรโปรอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาก็จะทำการรัน โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าวันไปเขียนสูตรส่งให้น้องๆก่อนเนาะ ไม่ใช่สูตร เขียนตัวเลขค่ะ นะคะ ยังไงก็น้องๆดูหน่อยเนาะ อืม ว่า ตัวเลขเนี่ย น้องๆคิดว่าตัวไหนที่จะมา โอเคนะคะ ค่ะ ยังไงป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ